สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่จะการอ่านพระคัมภีร์จำในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พระธรรม สอง ทิโมธีบทที่ สอง ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบหก พระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลได้พยายามที่จะหนุนใจกับทิโมธีจะเข้มแข็งในพระคุณเป็นผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์หลีกเลี่ยงการโต้เถียงในสิ่งที่ไร้สาระแต่แสวงหาสันติและเป็นภาชนะที่พระเจ้าทรงใช้ชำระตนให้บริสุทธิ์พร้อมสำหรับการดีทุกอย่างและในข้อที่สองหลายครั้งเราได้ยินนักเทศเทศเป็นประจำว่าจงมอบคำสอนเหล่านี้ซึ่งท่านได้ยินจากข้าพเจ้าต่อหน้าพยานหลายๆคนไว้กับไว้กับบรรดาคนซื่อสัตย์ที่สามารถสอนคนอื่นได้ด้วยขอบคุณพระเจ้าให้เราเป็นเหมือนคนงานของพระเจ้าทำงานอย่างซื่อสัตย์ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นคนงานที่พระองค์ทรงพอพระทัยในข้อที่สิบห้าบอกอีกครั้งว่าจงพยายามเต็มที่เพื่อให้พระเจ้าเห็นว่าท่านคือตัวเราเป็นคนที่พระองค์ทรงเห็นชอบเป็นคนงานที่ไม่ต้องอายและอธิบายพระวจนะของความจริงอย่างถูกต้องสรรเสริญพระเจ้า นั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ